안녕하세요 여러분 สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกริยาไปในภาษาเกาหลีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกเลยนะคะ ออกเสียงว่าคาจา คาจาแปลว่าไปกันเถอะค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ ออกเสียงว่าคาชิมาคาชิมาแปลว่าอย่าไปนะ พูดในทางขอร้องอะค่ะ เชิงขอร้อง คำต่อไปค่ะ ออกเสียงว่าออดี้คานิ ออดี้คานิแปลว่าไปไหนอะถ้าเป็นประโยคคำถามนะคะ เราจะพูดเสียงสูงขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะออดี้คานิ คำต่อมาค่ะ ออกเสียงว่าคาชิขันกะ คาชิขันกะไปด้วยกันไหม ประโยคคำถามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงสูงขึ้นไปอีกนิดนึง คาชิขันกะเธอจะไปด้วยกันไหม ประโยคต่อมาค่ะ ออกเสียงว่านามอนจอขันเก นามอนจอขันเกฉันไปก่อนนะ ประโยคต่อมาค่ะ ออกเสียงว่านาขันดา นาขันดาฉันไปแล้วนะ คล้ายๆกับประโยคเมื่อกี้เลย แต่ว่าประโยคนี้นะคะ จะใช้พูดกับคนสนิทค่ะ ประโยคต่อมานะคะ ออกเสียงว่าฉันคะ ฉันคะแปลว่าไปดีๆนะนะคะ ซึ่งประโยคนี้จะเหมือนประโยคบอกลาแล้วก็อวยพรไปในตัวเลยค่ะ อย่างเช่นเรากำลังจะไปเนี่ยค่ะ เขาก็พูดว่า อ๋อ ฉันคะไปดีนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปฝึกพูดกันนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งให้ด้วยนะคะ 감사합니다.